มาเดี๋ยวเรามาลองยิงกันดีกว่านะทุกคนก็กดสวิตช์ได้เลยนะ นี่ มันก็จะยิงออกไปหนึ่งเซตนะก็อย่างที่ผมบอกนะทุกคนมันเลือกได้สองแบบนะ เราจะยิงแบบไม่หยุดเลยก็คือไม่สามารถกดหยุดยิงได้กับเราต้องมากดยิงทีละเซตนั่นเอง
I can hear the sound of thunder. I can hear the sound of rain. I can see the bright white lightning.
โอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนสร้างปืนกลแบบว่าคือปืนใหญ่นั่นแหละทุกคนแต่ว่ามันจะยิงออกมาทีละนัดแบบว่าเป็นปืนกลเลยนั่นเองนะซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในวันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้สามอย่างด้วยกันนั้นนั่นก็คือไขควงแล้วก็ประแจนะทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายก็คือที่ก๊อปปี้นั่นเองนะซึ่งอันนี้จะมีราคาแพงสุดในอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะทุกคนก็ต้องรวยนิดนึงนะทุกคนซึ่งก็ใครที่เล่นในมือถือก็สร้างตามได้นะทุกคนโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะนี่ก็คือผมอัปเกรดจากที่ผมเคยสอนสร้างขาหุ่นยนต์ไปนะทุกคนผมได้อัปเกรดเป็นบล็อกเหล็กแทนนะแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะให้แบบว่ามีความดูเป็นหุ่นยนต์ขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่าอันไอคลิปนั้นผมใช้บล็อกไม้ในการสร้างแล้วมันเลยดูกระจอกไปหน่อยนะทุกคนโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะขั้นตอนแรกให้เราทำการใช้ล้อนะทุกคนผมก็จะทำเป็นปืน minigun นั่นเองนะก็คือเป็นแบบหมุนๆนั่นเองนะทุกคนโอเคทีนี้เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมกับเก้าอี้เอาเป็นว่าผมจะเอาออกก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเชื่อมกันทีหลังนะทุกคนแล้วให้เราทำการใช้เป็นแท่งนะทุกคนบล็อกแท่งก่อนนะซึ่งหาได้จากไหนนี่นะครับมันจะมีขายอ่ามันจะมาสุ่มขายนะทุกคนซึ่งถ้าคลิปนี้ออกไปอันนี้ก็จะอาจจะไม่ขายนะทุกคนเอาเป็นว่าใครจะใช้เป็นบล็อกแท่งหรือว่าจะเอาเป็นบล็อกมาย่อก็ได้นะทุกคนผมจะใช้เป็นบล็อกแท่งง่ายๆแล้วกันนะวางไว้ประมาณไหนดีขั้นตอนแรกมาปรับ move ก่อนเลยนี่วางไว้สี่มุมง่ายๆนะครับผมผมจะวางแบบนี่ง่ายๆเลยนะแล้วก็เราจะทำการตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะทุกคนโดยการใช้บล็อกนีออนนะอ่ะว่าแต่มันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะทุกคนผมจะเอาบล็อกนีออนวางไว้ข้างในสุดเลยนะสีเป็นสีนี่มันจะได้ดูเป็นความเท่นั่นเองพอเราวางไว้แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปให้เราทำการใช้บล็อกทองนะทุกคนจริงๆเป็นบล็อกอะไรก็ได้แหละแต่ผมจะบล็อกทองเนาะแล้วก็ให้ใช้ปืนใหญ่นะอันนี้อันนี้นะทุกคนอ่ะกึ่งกลางเลยเนาะนี่เช็คก่อนว่ามันเท่ากันไหมนะโอเคเท่ากันแล้วนะทุกคนให้เราทำการซื้อนาฬิกานะนาฬิกาซ้ายสำหรับใครที่ยังไม่มีนะก็คืออันนี้นะทุกคนวางไว้ประมาณนี้เลยนี่ให้เท่ากันแบบนี้นะแล้วทีนี้เนี่ยให้เราทำการโคนนะทุกคนวิธีการโคนก็ไม่ยากนะให้เราทำการ รวบไปแบบนี้นะ นี่ให้ได้สี่อันก็คือตรงนี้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 เรียบร้อยนะ ให้เราทำการเลื่อนจาก move ไปเป็นโคลนนั่นเอง ให้แบบสเกลนะเป็น สี่จุดห้า นะทุกคน นี่แล้วเราก็เลื่อนไปได้เลย ก็จะประมาณนี้ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าปืนใหญ่หรือว่านาฬิกาเราจะหมดนั่นเองนะ นี่นะทุกคนผมจริงๆทุกคนสามารถรวบทั้งหมดเนี่ยแล้ว copy ไปวางต่อๆยาวๆได้เลยนะ ถ้าสมมติใครมีปืนใหญ่เยอะจริงๆนะทุกคน โอเคก็เรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้ปืนใหญ่ผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือโคตรยาวเลยนะเนี่ย โอ้โหตอนนี้จะสังเกตได้ว่ามันจะมีปืนใหญ่สองอันนะทุกคนไปเชื่อมกับเก้าอี้ให้เราเอาออกเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดมีอันไหนเนี่ยไอ้ตรงปืนใหญ่หรือว่านาฬิกาเนี่ยไปเชื่อมกับตรงเก้าอี้นะทุกคนให้เรากดออกนะสำหรับใครที่มีขึ้นมานั่นเองนะ ให้เราทำการกดอันนี้นะทุกคนไปเชื่อมกับปืนใหญ่นั่นเองนะ นี่ทำแบบนี้กับทุกอันนะทุกคน เอาจริงๆตอนแรกผมก็ลืมนะ ผมน่าจะมาเชื่อมไอ้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วค่อย copy นะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งกดทีละอันแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราทำการเอานาฬิกานะทุกคน เชื่อมสลับฟันปลาเลยนั่นเอง กดไปจากเอานาฬิกากดกับนาฬิกานะ ไปตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็สลับไปอันนี้ อันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็สลับไปอันนี้นะทุกคน ทีนี้เราก็เชื่อมเสร็จหมดแล้วนะทุกคน ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ให้เราทำการวางสวิตช์นะ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ที่ผมจะกดให้ปืนใหญ่มันยิงนั่นเองนะ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ทีนี้เนี่ยเราก็เอาที่มันเชื่อมกับสวิตช์เนี่ยออกนะทุกคน ชึบ แต่ว่าเดี๋ยวนะ อันนี้สวิตช์มันไปเชื่อมกับอันนี้ ก็คือถูกแล้วนะทุกคน เราต้องเอาสวิตช์ไปเชื่อมกับตัวนาฬิกาอันแรกนะ แล้วตอนนี้เราก็มีสองทางเลือกนะทุกคน ก็คือเราจะกดสวิตช์หนึ่งทีใช่ไหม มันจะยิงออกมาหนึ่งเซต ก็คือทั้งหมดที่เราวางไปเนี่ย แล้วถ้ามันหมดอ่ะ เราต้องมากดสวิตช์ใหม่นะทุกคน กับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ เราจะทำการเชื่อมนะทุกคน โดยการใช้ประแจนะทุกคน กดจากอันสุดท้ายไปกดที่ตัวนาฬิกาอันแรกนะ แล้วกดสวิตช์ทีเดียวนะ แล้วมันจะยิงออกมาไม่หยุดเลย แต่ว่าเราไม่สามารถหยุดกระสุนได้นะ ก็คือมันจะยิงออกมาตลอดเวลานะทุกคน แต่ว่าผมจะกดทีละเซตดีกว่านะทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็มากด save เลยนะทุกคน เพื่อว่าการพลาดนั่นเองนะ เผื่อเราสร้างอะไรผิดไปนะทุกคน เราจะได้มาย้อนแก้ได้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการดึงยังไงดี อันนี้เราต้องกะเอานะทุกคน ถ้าไม่ ถ้าไม่อยากมาเสียเวลานับนะ แบบนี้นะทุกคน เฮ้ยผมว่าอันนี้เยอะไปว่ะ อันนี้เราต้องมากะเอานะทุกคน ถ้าเราไม่อยากเสียเวลานับนะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะ ให้เรา move นะทุกคน นี่ ปรับเป็น move แล้วทีนี้เราก็เลื่อนไปได้เลย ชึบ ดูสิว่าพอดีไหม เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้คือผมเลื่อนพอดีเลยนะทุกคน ก็คือให้มันทับกันนั่นเองนะ โอเค เรามาทำไปเรื่อยๆนะ ตอนทำต้องต้องดูดีๆนะทุกคนว่ามันไปมันมันโดนนาฬิกาด้วยหรือเปล่านะ ต้องรอโหลดหน่อยนะทุกคนอ่ะอันนี้เรียบอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราทำการ ใช้ไขควงกด select all นะทุกคนให้เราเอาอันนี้ก็คือเวลาการยิง ถ้าสมมุติใครอยากให้มันยิงออกมาแบบว่ายิงรัวๆนะทุกคน ให้เราปรับวิน้อยๆอาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ จุดอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนแต่ผมจะปรับเป็น ศูนย์จุดสอง นะ ให้ปรับ daily time เป็น ศูนย์จุดสอง เนาะแล้วก็เอา im ออกนะ im ก็คือ ถ้าสมมุติเราติ๊กถูกใช่ไหมเราจะต้องมากดยิงเองนะทุกคนก็คือเราสามารถเล็งได้นั่นเองนะแต่ว่าผมแนะนำนะทุกคนก็คือเอา im ออกนะทุกคนเราจะได้ไม่ต้องมากดทีละครั้งนะโอเคแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาทำการให้มันล่องหนนั่นเองนะทุกคน แล้วก็รวบตรงปืนใหญ่ไปเลยนะ นี่ ตรงปืนใหญ่กับบล็อกทองที่เราวางไว้นะทุกคน เอา collision ออกเอา shadow ออก แล้วก็ให้ล่องหนเลยนะ แล้วก็เรามาปรับตรงล้อบ้างดีกว่านะเราจะทำการปรับ speed เหลือสักสิบแล้วกันนะทุกคนแล้วก็มาปรับอันนี้เป็นสีเหลืองนะไม่ใช่สิสีส้มออกส้มๆนะ แล้วเราก็เอาล้อไปเชื่อมกับสวิตช์ได้เลยนะ เรียบร้อยนะทุกคนแล้วเราก็กด save ได้เลย มาเรามาลองดูกันดีกว่า อุ้ยขึ้นยากจังเอ้ยนี่ไงผมสร้างบันไดเอาไว้อยู่นะ ข้างหลัง มาเดี๋ยวเรามาลองยิงกันดีกว่านะทุกคนก็กดสวิตช์ได้เลยนะ นี่ มันก็จะยิงออกไปหนึ่งเซตนะทุกคนถ้าหมดหมดหนึ่งเซตแล้วเนี่ยเราก็ต้องมากดสวิตช์ใหม่นะ ยิ่งมีปืนใหญ่เยอะก็จะยิ่งยิงได้นานนะทุกคน แล้วก็ถ้าจะยิงเซตถัดไปเนี่ยต้องกดสวิตช์สองครั้งนะทุกคนเพราะว่าถ้าเรากดครั้งเดียวเนี่ย มันจะไม่เนียนนะเพราะว่าปืนใหญ่อะมันจะไม่หมุนนะนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะทุกคน ชึบเห็นไหมกระสุนออกไปเดี๋ยวปืนใหญ่ไม่หมุนนะแล้วก็แค่กดสวิตช์อีกทีหนึ่งให้ปืนใหญ่มันหมุนนะทุกคน ก็อย่างที่ผมบอกนะทุกคนมันเลือกได้สองแบบนะ เราจะยิงแบบไม่หยุดเลยก็คือไม่สามารถกดหยุดยิงได้กับเราต้องมากดยิงทีละเซตนั่นเองนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย